สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนจะโกรธแต่คนนะจ๊ะสบายดีอยู่ซ่องแม่น้องเท่นจ้าพี่น้องจ้าแม่ไม่นี่เขาคั่วคือเก่าพี่น้องก้นตรวจตรวจทายซิว่าจะเป็นอะไร แกงปลากดจ้าท่านผู้ชมจ้าปลากดฟังลาวเขาเนาะบ่ใส่เห็ดปวกเถอะเฮ้ย
มาลูก
ประมาณสามดอกเนาะมันแพงพี่น้องเอ้ยใส่ลายก็ได้ถ้าแม่ว่าให้ใส่ว่าฉันถ้าแม่ว่านั่งเคี่ยวหมักกระต้วยกระต้วยพี่น้องเอ้ยเทนเทนเทน
น้ำมันม่วงมากเลย
น้อยน้อย
หึ
ไปใส่ดอกจูมแกงบ่เฮิงมันบ่ได้สุก
ถ้าแม่บ่ให้แกงใส่ดอกจูมพี่น้องก็เห็นได้หลายสบาทนี่
แกงบ่เฮิงมันบ่ได้สุกว่าอย่าไปเฮ็ด
ผ้าให้ผ้าแม่ผ้า
บ่ผ้าก็บ่สุกแต่ว่าหน่อไม้ก็เบื่อสุกก็ปรุงหั่นอย่าไปเฮ็ด
ว่าย ผ้าน้อยเนาะผ้าน้อยๆนะแม่นโอ้ยใส่มันจะเสะเฮ้ย
นี่นะยายมันจะดอกเป็นตัวเป็นกรุ๊ปนี่
ไว้ผัดกะเพรากินพี่น้องเว้ย
สำบายดีพี่น้องไม่ได้เฮ้ยพี่ทอง
เราไปเด็กนะ
อืม
จอยไปเอามามามาที่เหลือนี่เฮ้ยเอาตะแกรงมาเองที่เหลือเขียนอะไรเนี่ยพอน้องเทนโหว่าอยากกินผัดกะเพราเด้ว่าสัน
นะครับพี่
อืมผัดชาเห็ดโคนน่ะพี่น้องเคยกินตั้งแต่ทำงานอยู่ร้านอาหารตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารป่าสองพี่น้องอยู่กรุงเทพอาหารตามสั่งพี่น้องเอ้ยวันนี้เฒ่าแก่เพิ่นพาไปเที่ยวแล้วเพิ่นพาไปเขาร้านอาหารผัดกะเพราผัดชาว่าซั่นผัดชาเห็ดโคนอยู่เมืองกาญโอ้ยไปเที่ยวเมืองกาญมาเด้ออยากไปพ่อได้เนาะหาเห็ดอันนี้นะเฮ้ย
เอาไปหาดงบ่
อืมพออะไรพี่น้องอันนี้ไว้พัดเนาะ
น้ำลูกแสดงเต็มบอล
ตรงน้ำ
น้ำแดงจะมาจอง
จองฮักเบิด
ลูกแสดงเต็ม
เฮ็ดกินอยู่บ่ได้อยู่ได้เช้าเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย
จนจองหัก
จองก็ฮักเบิดก็เกดบ่นั้นงอๆแง่ๆจองกันนะมันลดลงหน่อยหนึ่งมันแสบเฮ้ยกากมันสิเป็นยังไงอืม
ต้มเห็ดก่อนพอดีเนาะ
อืมถ้าแม่ยามันบ่สุกพี่น้องเอ้ยใส่เห็ดปวกโอ้ยเมนูสุดยอดเลยท่านผู้ชมจ๋า
เอาใบตองอันเขาเบื่อก่อน
คือบ่บีบมันในขนาดมันเลยอายุอ่ะ
เอาใบตองเขาเบื่อ
อืมยานางจนเขียว ลงไป อันนี้พี่น้องเฮ็ดแม่ไม่มีไม่ใช่พี่น้องได้หาดอก
น้องแคทซ้ำได้
น้องแค่สามโอ้พี่น้องใส่ให้พี่น้องเบิ่งบ้านพี่น้องเรียกหมากอีหยังอันนี้ฝั่งลาวเขาเรียกหนวดแมวพี่น้องหมากหนวดแมวกินกับแกงหน่อไม้เผาลนไฟเนาะเผาขี้เถ้าเฮาเห็นบ่เป็นหนวด หนวดแมวจ้ะท่านผู้ชมจ๋าทานที่ซุกอยู่เฮ้ยทานนะ
โอ้มันหอดอยู่
บรรยากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเจบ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 ช่วงนี้พี่น้องก็แม่นลูกลูกชาวนากับสิหน้าดำกันบ่สิคน
บริษัทเป็นฮาคีบ่มีเวลา
บ่มีเวลาเฮาก็คักบ่ได้ทาเป็นเดือนเลยเออตั้งแต่วันกะขนาดบ่ได้ดำนาเลยพี่น้องยังบ่มีเวลายอมอยู่บ่ได้ดำนาแล้วบ่ได้ยังแต่งใหม่อีกหน้าก็ได้แต่งพอสได้เดือนเกี่ยวข้าวอีกเอ้ยเกี่ยวข้าวแล้วยังแต่งซะ
เกี่ยวเขาแล้วจะสิรักษาเอา
อืมบ่พอสามขีดนะเว้ยขาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยพอได้กินมะข้อกับหมดจอมาแล้วจ้ามะข้อลอยน้ำปลาแดกโอ้ยน้ำลายแตกเลยใส่พริกดิบอีก
เฮ็ดบ่หลายคนงานบ่หลาย
มึงมีคนงานสนะ
มีคนงานมีแต่เฮือนตัวเอง
เงินเจ้าของเมตตาหากะมาวางสิบโมงเนี่ยย่างร้านน้อยเพิ่นก็ ใครบ่มาบ่ได้กินนั่นของแซ่บมาเนี่ย
อะไร อะไรมาเฮ็ด
สิบดอก พบพ่อก็ตอนหมอผดด้วยพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย มันก็พ่อมันพี่น้องเอ้ยมามาไล่งัวนำนี่ เอี้ยง อีลอย เอาข้าวเบือลง
พอดีน้ำลายก็ให้มันบกซะก่อน ไปเฮ็ดซุป
กับกล้วยกับกล้วยกับปาก อย่างน้อย
กับแกวกับแกวกับปลา
สบายดีป้าดู
สวัสดีวาลู
ปึกสึกแต่พี่น้องอืมหลวงพี่ มันอีมินหรืออีนออีอีน้ำนี่ ปึกสึกไทยร้านเจ้าลูกสาวเจ้านี่ไหม โอ้ย อีลอยลอยแกจะกินขนมเยอะ บอกลุงลุงหน่อยไหม ลุงลุง
ข่อยอยากขนมเล่จ้ะ
คอยอยากขนมเนี่ยนะลุงลุงก่อนทำไม
โอ้ยค่ะงาน
เอา
เจ้าอยากยัง
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
สแน็คแจ็ค
กันนะแจ็คแจ็คแจ็ค
ขาไก่
แกบอกลุงลุงด้วยค่ะ
จ๊ะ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 
ลุงลุงเอ้ยอีบดมันก็เสียผัวแล้วแหละ แล้วมันก็อันมันตากแดดอยู่บนมือมันเป็นดำหนาดำมันเลย บอกว่าลุงลุงเดี๋ยวลุงลุงจัดไปนะน้องมินนี่ อีลอย อีลอย ป้าหมอปิดไว้ก่อนเลยให้มันเดือดก่อนเหรอ
ฉันประเด็นแล้วก่อนจะสิปิด
อืม อืม เห็ดปวกล้วนๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
น้ำเคี้ยวชุ่ม
เขาบอกมาขายมาน้องมาหิงเห็ดปวก
มาแหละมาแล้วมาเลยแกงมัน
พี่น้องเอ้ยประเดกขี้ลากกับเบิดแล้ว
เบิดไปแล้วทางซีเนี่ย
แฮะ แฮะ โอ้ย
เลี้ยงอย่างไรของเคยเลยดิ
เอ๊ะ โอ้ แหวก <laughs> พี่น้องได้ยินว่าเอียงมันชื่ออะไรแหวกแฮะแฮะ
เขียนอะไรก็ว่า
อืม
แกลง
ปลาแดกเหม็นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยสังเกตกับปุกแม่บันนี่ปลาแดกย่างบ่มีบ่เฮ้ยแดกเหม็นนะ
แห้งอึด
น้อยไปให้คืออึดอืมมีหยังแหน่ซั่นน่ะพอได้ในสาย
ไปเด้อเวียดเด้อบ่ได้
เน้นปลาแดกล้วนๆนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ากับกับอีหนอนอืมใส่กระปูเน่านะบ่นั่นน่ะ
ใส่กระปูเน่านะพี่น้องเอ้ย
อืม
ปูเน่าน้ำ
ปูเน่าผสมเห็ดปวกแซ่บเป็นแซ่บนัวเป็นนัว
เห็ดปวกก็เลยเน่าเหมือนกัน ใส่แป้งนัว
เป็นนัวบ่ต้องใส่หลายแล้วมันสิเบิดแล้วเหลือห่อสุดท้ายแล้วเป็นนัวก็ได้ปลาลุงเอ้ยหนึ่งบ่วงพอ
ช่างอยู่ใส่ตอนเห็ดปวก
ลองซิมมึงดูเฮ้ยแม่มันนี่ซิมซิมมึงดูเฮ้ยขะแยง <coughs> ใส่เกลือลงไปในหนึ่งท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขาดไอโอดีนอืมนัวเป็นนัวเป็นนัวสองบ่วงจะเหลือหรือโอ้
ผักขะแยง
ผักกระแยงหน่อยหมุดจอมากินนำกันเด้อท่านผู้ชมเอ๋ย
ซาจอยยันสุดบ่ว่างบ่วง
อืมอืมพี่น้องจ๋ามาฮอดนี่กันล่าเด้อพี่น้องจ๋าอยู่ดีแม่งเบิดสักครู่สักคนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ